สวัสดีครับวันนี้พบกับนาย KASET HAPPY นะครับผมวันนี้ผมมีของดีของเด็ดนะครับจากสวนประตูจันทร์นะครับนี่ลูกนี้เป็นทุเรียนDAPนะครับเป็นหลินลับแลเข้ากับกบหน้าศาลนะครับนี่เรามาดูกันว่าเนื้อและรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาเลยนะครับลูกนี้ด้วยจากหลินลับแลเนี่ยอร่อยอยู่แล้วนะครับ นี้เรามาเข้ากับกบหน้าศาลซึ่งกบหน้าศาลก็มีชื่อนะครับ เป็นทุเรียนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันครับ นี่ สุกพอดีเลยนะครับผมโอ้โหฉลับเนื้ออีกแล้ว เนื้อสวยเลยนะครับลูกนี้ อยากให้เนื้อดีเนื้อสวยนะครับอย่าลืมนะครับโปรฟิกเอ็นนะครับของดีครับ นี่ มีน้องปาล์มจากชาลีมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยครับ โอ้ระยะเนื้อกำลังนิ่มครับ ถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะ ดีกว่านี้หรือพรุ่งนี้เช้านะครับแต่วันนี้ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็มาชิมกันเลยดีกว่าครับผม ดูเนื้อก่อนดูเนื้อก่อนครับ นี่นะครับเนื้ออ้าว อาจจะเร็วไปนิด แต่ระยะนี้กำลังมันโอ้โห กำลังนิ่มมันเลยครับ กลิ่นยังไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับนี่ กลิ่นหอมอ่อนๆหวานนิดๆนะครับ กินได้ทุกท่านทุกคนทุกระยะสีมันจะอ่อนไปนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่า ตัดเร็วไปนิดนึงหรือเปล่านะครับ นี่ เดี๋ยวชิมอีกชิ้นครับอีกชิ้นครับ มีความมัน กรอบผมไม่แน่ใจว่าเนื้อครีมเปล่าครับต้องรอตอนเย็น เพื่อจะให้ดูว่า เนื้อให้เนื้อเขานิ่มอีกนิดนึงนะครับน่าจะดีขึ้น โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อจะดูเนื้อว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ตอนเย็นก็พรุ่งนี้เช้าโอเคครับเดี๋ยวนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อกันครับผมบาย ครับผมสำหรับ หลินลับแลเข้ากับกบหน้าศาลนะครับเนื่องจากว่าวันก่อนรู้สึกว่ามันจะกรอบไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาชิมเนื้อวันนี้กันครับว่า รสชาติเขาจะเป็นอย่างไรครับสำหรับ หลินลับแลกับกบหน้าศาลนะครับลูกนี้จากสวนประตูจันทร์นะครับ นี่ มาดู texture มันเขานะครับ แต่มันมีความครีม ความมันหวานไม่มาก ก็เหมาะสำหรับคน ทุกคนที่ชอบกินทุเรียนนะครับ โอ้ น่ากินอยู่แล้วครับสำหรับหลินลับแลนะครับอร่อยอยู่แล้วนะครับหากินได้ครับ ตรงนี้ถ้าใครสนใจก็ปีหน้าลองสั่งจองได้นะครับที่สวนประตูจันทร์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการต่อนะครับ วันนี้ KASET HAPPY ต้องขอตัวก่อนครับผมคลิปนี้จบแล้วสวัสดีครับ เป็นไงบ้างพี่รสชาติ
อร่อยดีนะมันแบบ มันอ่ะ
มันดีนะพี่นะ มีความหวานหน่อยๆกลิ่นมันไม่แรง
มันขนม มันกินขนม
เหมือนกินขนมด้วย ลูกนี้คือหลินลับแลแล้วก็พ่อเป็นกบหน้าศาลครับ
อร่อยนะ อะไรก็ไม่รู้จริงใจ
เขาไงเป็นไงบ้างรสชาติ
มีความหวานครับอันนี้
มันไหม
มันครับ
เป็นไงบ้าง
หวานหวานมันๆครับรอบนี้ รสชาติใช้ได้ครับ
โอเคแจ็คว่าไงบ้าง
หมดแล้วพี่
โอเค
ดีครับอร่อยดีครับ
ครับพี่โทษทีพี่
ข้าวโพดเหรอพี่
เปาว่าไงบ้าง
เยี่ยมครับเยี่ยม
หลินลับแลกับกบหน้าศาล
มัน มันหวาน
มันหวาน
โอเค
พี่กินข้าวโพดต้มเหรอ?